ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้จัดงานมหกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่ลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนายสำเริงม่วงสังนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดมหกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายนโดยมีนายกิติพงษ์เทียมสุวรรณนะครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีในนามคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีคณะผู้จัดงานภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมและประชาชนทั่วไปนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ครับทางนี้นะครับเพื่อส่งเสริมการสนับสนุนให้ภาคประชาชนและภาคเอกชนได้มีความรู้สึกร่วมในความเป็นเจ้าเจ้าของมรดกไทยซึ่งเป็นสมบัติของชาติและร่วมกันรับผิดชอบนะครับดูแลทนุบำรุงรักษาให้คงอยู่สืบไปครับกิจกรรมในเทื่อนี้นะครับกะประกอบไปด้วยพิธีลงนามถวายพระพรและแสดงและแสดงความจงรักภักดีสมเด็จต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการเสวนาประเด็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์มรดกไทยและการสืบสานประเพณีสงกรานต์การแสดงจากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองเดชอุดมการแสดงวัฒนธรรมจากชมรมลีลาเทศบาลเมืองเดชอุดมและแอโรบิกอำเภอเดชอุดมและการแสดงและการแสดงหมอลำนะครับมรดกอีสานการแสดงฟ้อนลำอีสานลำเพลินการแสดงฟ้อนลำเพลงฮิตสิบสองคองสิบสี่นะครับและกับเพลงสาวเข็นฝ้าย จากกลุ่มสั่งท่อผ่านะครับบ้านบัวเจริญตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมครับกิจกรรมสวดมนต์หมู่จากโรงเรียนเดชอุดมและนิทรรศการวันอนุรักษ์มรดกไทยครับ